หวังไกลสุดฟ้า หนึ่งคนกล้ายังตามฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน พรุ่งนี้ฝัน จะกลับมา เหนื่อยยากอ่อนล้า กว่าจะคว้าได้ดังหวัง ต้องจริงจัง ตั้งใจมัน สิ้นเดือนวันปี ล่วงไป วันนี้ฝันเป็นจริง เช่นใจ ผู้ใฝ่งาม วันนี้ฟ้ากว้างกระหึ่มเสียงเพลง
ไปดูดเอง ผมจับหมอนให้เอาจับหมอนให้เอา
ชาติไทย
เอาโอเคครับเอา ระวังมันดีนะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เอาหมอนมาอีกหน่อยหมอนมาอีกหน่อยพี่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เ
หมอนมาอีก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 หน่อยหมอน
เอา
เอา
รอรับช่วง ประคองคอด้วยประคองคอด้วย
มาเลยไปหนึ่งสองไป
โอ้ย
อีก หนึ่งสอง
สาย เดี๋ยวรอ
เบาค่อยๆไปครับ
มาออกมาอีก
ค่อยๆเดินไป
ไปเคลียร์รถทางนู้นให้หน่อยเคลียร์รถไป รถจะออกแล้ว รถจอดแล้วครับ เคลียร์รถ
เอาเลย
ทางนี้มันเป็น
เอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนที่ราชพฤกษ์กัน
เก็บเลยครับ
ครับ ชุดเนี่ยชุด
เอาไปเลยครับเร็ว
ปิดฝาปิดฝาหลบนะครับหลบนะครับ
วันนี้ฝันเป็นจริง เช่นใจ ผู้ใฝ่งาม วันนี้ฟ้ากว้างกระหึ่มเสียงเพลงชาติไทย หัวใจเต้น ตามฝัน ไปส ดฟ้า ฝันผู้ใฝ่ดี โลกเรานี้มีความฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน ร่วมคว้าฝัน ให้ใจ เรา หวังไกลสุดฟ้า หนึ่งคนกล้ายังตามฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน พรุ่งนี้ฝัน จะกลับมา เหนื่อยยากอ่อนล้า กว่าจะคว้าได้ดังหวัง ต้องจริงจัง ตั้งใจมัน สิ้นเดือนวันปี ล่วงไป วันนี้ฝันเป็นจริง เช่นใจ ผู้ใฝ่งาม วันนี้ฟ้ากว้างกระหึ่มเสียงเพลงชาติไทย หัวใจเต้น ตามฝันไปสุดฟ้า เหงื่อที่ไหลบ่าแบกหวังมา ล้านคนไทย ใจเป็นล้านดวง เกี่ยวเป็นพวงร้อยมาลัย ให้สุขใด ในโลกล้วนไม่เทียบทัน ฝันผู้ใฝ่ดี โลกเรานี้มีความฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน ร่วมคว้าฝัน ให้ใจเรา วันนี้ฝันเป็นจริง เช่นใจผู้ใฝ่งาม วันนี้ฟ้ากว้างกระหึ่มเสียงเพลงชาติไทย หัวใจเต้น ตามฝัน ไปสุดฟ้า